ใบเฟิร์น
ค่ะเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะคะ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะ อ่ะการแก้โจทย์ปัญหานะคะ มีทั้งหมดสี่ขั้นนะ อันแรกเรามาดูกัน อันแรกคือ เราจะต้องทำความเข้าใจกับโจทย์ก่อนนะคะ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง แล้วก็โจทย์ถามอะไร อันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะคะทำความเข้าใจโจทย์ ต่อมาข้อที่สองขั้นที่สองคือการวางแผนนะคะ หาวิธีการ ในการแก้ปัญหาโจทย์และเขียนประโยคสัญลักษณ์ พอเรารู้ว่าโจทย์ กำหนดอะไรมาให้บ้าง เสร็จแล้วขั้นที่สองเราเอาจากขั้นที่หนึ่งนะคะ มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะ ต่อมาขั้นที่สามคือขั้นลงมือทำ ขั้นลงมือทำก็คือการเอาขั้นที่สองเนี่ยมาคิดคำนวณและหาคำตอบ ที่ได้นะคะ พอขั้นที่สี่ เราจะต้องตรวจสอบแล้วว่า จากที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันสมเหตุสมผลกับคำตอบไหม แล้วคำตอบมันถูกต้องไหมนะคะ คราวนี้ มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาคือตัวข้างบนเลยนะคะ มีมาให้คือ มีไข่ไก่หกสิบสามฟองนำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟอง เหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง
มันไม่พอกันไปเร็ว
นะคะ
ทำไมไม่เอาขวดหูล่ะ ไปเร็วเร็ว
นักเรียนใครไม่ปิดไมค์เอ่ย
ฟังก็ฟังว่าครูสอนก็ฟังแต่ไม่รู้เรื่อง
อ่ะ โจทย์ปัญหานะคะ มีไข่ไก่หกสิบสามฟองนำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟองเหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองดังนั้นเรามาทำความเข้าใจโจทย์ก่อนในขั้นที่หนึ่งนะขั้นที่หนึ่งในกรอบสีชมพูนะคะ อันแรกบอกว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างจากโจทย์กำหนดคือ ที่โจทย์กำหนดคือมีไข่ไก่หกสิบสามฟอง และอันที่สองที่โจทย์กำหนดมาให้คือนำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟอง แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือ มันจะเหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองอันนี้คือขั้นที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์นะคะโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างและโจทย์ถามอะไรนะต่อมาขั้นที่สอง พอเราทำความเข้าใจโจทย์แล้วมาขั้นที่สองค่ะ ขั้นที่สองคือขั้นวางแผน ขั้นวางแผนคือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะประโยคสัญลักษณ์คือโจทย์ ให้อะไรมาและใช้วิธีการใดในการทำในการแก้ไขโจทย์ปัญหานี้นะคะ จากโจทย์เราจะต้องมาทบทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะว่า ข้อนี้ ในขั้นวางแผนเนี่ยเราจะใช้เป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ อ่ะมาดูจากโจทย์มีไข่ไก่หกสิบสามฟอง มีทั้งหมดหกสิบสามนำไปประกอบอาหารแล้วสิบเจ็ด เหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองเพราะฉะนั้นข้อนี้มันมีทั้งหมดหกสิบสาม นำไปประกอบอาหารแสดงว่ามันต้องลดลงจากเดิมนะคะลดลงจากเดิมใช้วิธีการลบนะคราวนี้เขาตั้งโจทย์หกสิบสามลบออกกับ สิบเจ็ดฟองที่นำไปประกอบอาหารแล้วเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้อันนี้คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อมามาดูขั้นที่สาม ขั้นที่สามคือขั้นลงมือทำ ลงมือทำอย่างไร อ่ะลงมือทำคือการแสดงวิธีทำนะคะจากโจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างให้เรามาเขียนแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะแสดงวิธีทำคือโจทย์กำหนดให้มาคือมีไข่ไก่หกสิบสามฟองเราต้องเขียนโจทย์แบบนี้และตัวเลขจะอยู่ข้างหลังแล้วหน่วยของมันคืออะไร หน่วยของมันคือฟองนะคะใส่คำว่าฟองให้ด้วย พอบรรทัดที่สอง นำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟองเราก็ต้องเขียนแบบนี้เลยนำไปประกอบอาหารสิบเจ็ดฟอง แสดงว่าพอเราเขียนสองบรรทัดจบแล้วเราอ่ะเรารู้แล้วว่ามันเป็นลบนะคะอย่าลืมใส่เครื่องหมายให้มันด้วยนะแล้วก็อันสุดท้ายสิ่งที่โจทย์ถามหาคือเหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง เหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองตัวนี้เราเอามาลบแล้วเราจะได้คำตอบของมัน พอเราตอบสุดท้ายอ่าท้ายที่สุดแล้ว ให้เขียนทั้งหมดเป็นเลขไทยนะคะคำตอบตอนสุดท้ายให้เขียนเป็นเลขไทยและโจทย์ถามหาอะไรเอาตัวนั้นมาตอบก็คือมาจาก อ่าตัวที่เราลบได้นั่นแหละเหลือไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองเหลือไข่ไก่ทั้งหมดสี่สิบหกฟองอันนี้ อ่ะคราวนี้มาดูในตัวนี้นะคะ หกสิบสาม หกสิบสามลบด้วยสิบเจ็ดนะสามลบเจ็ดไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวข้างบนมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องไปยืมหกตัวข้างหน้ามานะคะ จากหกเหลือห้านะ ตัวนี้จากสามเป็นสิบสามนะคะโจทย์เขียนให้ดูสิบสาม สิบสามลบออกเจ็ดเหลือ สิบสามลบออกเจ็ดเหลือเท่าไหร่
หกครับ
หก
อ่ะหกนะคะ
หกครับ
สิบสามลบออกเจ็ดเหลือหกแล้วตัวนี้เหลือห้า ห้าลบออกหนึ่งเหลือสี่นะคะ
สี่ครับ
สี่ค่ะ
คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบสี่สิบหก
หก
คราวนี้ มาดูขั้นที่สี่คือขั้น ตรวจสอบ ขั้นตรวจสอบนักเรียนจำได้ไหมอ่าว่าให้เอาคำตอบตัวนั้น มา อ่ามาบวกด้วยตัวลบนะคะเพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นลบเราเอายกตัวนี้มาเลยตัวตั้งตัวลบแล้วก็ผลลบ เราเอาผลลบตั้งนะคะ ฝั่งนี้เป็นลบ พอเราจะตรวจสอบฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามจะต้องเป็นบวกนะ เราเอาผลลบมาตั้ง แล้วบวกด้วย ตัวลบ
ลบ
นะคะก็จะเท่ากับ อ่าคำตอบมันจะเท่ากับตัวตั้ง คราวนี้เราตรวจสอบได้แล้วว่ามันเท่ากันเราก็ตอบได้เลยว่า สี่สิบหก จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเพราะว่า มันสมเหตุสมผลกับโจทย์นะคราวนี้ มาเรามาดูในใบงานวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ อย่าลืมนะว่าการแก้โจทย์ปัญหามีทั้งหมดสี่ขั้นนะคะ หนึ่งคือทำความเข้าใจโจทย์โจทย์กำหนดมาอะไรและถามหาอะไรสองคือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบสามคือการลงมือทำนะลงมือทำก็คือเขียนแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะแยกโจทย์ว่าโจทย์ถามหาอะไรและมีอ่า มีกำหนดตัวเลขอะไรให้มาบ้าง ขั้นตอนที่สี่คือการตรวจสอบนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูใบงานที่หกของวิชาคณิตศาสตร์
หนูเปิดตั้งนานแล้วก็เขียนชื่อแล้วค่ะ
ใบงานที่หกจะเป็นหน้าตาแบบนี้จะมีอยู่แค่สองข้อเอง ที่เป็นรูปปลาหมึกอะ ปลาหมึกสองตัวอยู่ข้างล่างนะคะ
เปิดแล้วค่ะ
อ่ะใครที่เปิดมาแล้วนะให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะชื่อชั้นเลขที่ที่อยู่ข้างบนที่เขาให้เขียน ใบงานนี้สองข้อนะคะแต่ว่าสิบคะแนนคือตกข้อละห้าคะแนน แต่ว่าอันเนี้ยคือ มันก็ ยากสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะ อันนี้เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันทั้งสองข้อเลย
เขียนชื่อชั้นเลขที่เสร็จแล้วครับ
ครับรอก่อนแป๊บนึงครับ
เกือบเกือบเขียนปหนึ่งทับสองเนี่ย
ไม่อยากขึ้นชั้นเหรอ
ก็คือ ที่เขียนปหนึ่งทับสองนะ
แสดงว่าอยากอยู่ปหนึ่งเหมือนเดิม
เขียนเสร็จแล้วค่ะครู
น้ำมนต์ น้ำมนต์หนึ่งอ่ะเข้าเรียนทุกภาคเลยนะเข้าเรียนทุกภาคแต่ว่า
แล้วครับ
เหมือน แต่ว่าน้ำมนต์อ่ะส่งงานส่งงานเวลาถ่ายรูปส่งงานอ่ะน้ำมนต์จะส่งงานไม่ครบแต่ว่าเข้าเรียนทุกคาบเลย ครูว่าอาจจะอาจจะลืมว่าวันนี้เรียนคาบเรียนเรียนวิชาอะไรแล้วก็ ถ่ายรูปส่งงานไม่ตรงอ่ะพอครูเช็คแล้วงานมันซ้ำกันไงครูก็เลย
ก็ ด้วยกัน แค่นั้น
ครูก็เลยไม่ได้เช็คให้เพราะว่างานส่งงานรูปภาพมันซ้ำ นักเรียนถ้าครูส่งถ่ายงานหรือส่งงานไปแล้วอะไรเนี่ยแล้วแล้วครูลืมเช็คนะให้ผู้ปกครองทักมาได้เลยนะคะเพราะว่า ครูจะเช็คทีเดียวคือตอนเย็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะไม่เช็คระหว่างวันละเพราะไม่มีเวลาเลย ตอนตอนที่หนูพักครูก็ต้องไปเขียนแผนทำงานอีกงานเยอะมากเลย ครูจะไปเช็คทีเดียวคือตอนเย็น อ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง
คุณครูคะหนูขอเขียนวิชาแต่ละวิชาเขียนลงในกระดาษได้ไหมคะ ถ้ารู้นี่หนูก็จะให้แม่ดูแล้วก็ส่งให้คุณครูค่ะ
ได้ค่ะแต่ว่า แต่ว่าคือทุกวิชา ตอนสี่โมงเนี่ยครูจะส่งตารางภาระงานไปให้ผู้ปกครองและในกลุ่ม เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็จะรู้ว่าวันนี้เรียนวิชานี้ใบงานที่เท่าไหร่ หรือหรือใครกลัวจำไม่ได้อ่ากลัวผู้ปกครองถ่ายรูปผิด อ่าหนูก็จดไว้ก็ได้ค่ะ ว่าวันนี้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ใบงานที่หก อ่ะคราวนี้มาดูของเราดีกว่า โจทย์ปัญหานะคะการแก้โจทย์ปัญหานะคะในใบงานที่หกนี้มีอยู่สองข้อนะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์คือ ตะกร้าผลไม้ใบหนึ่ง มีชมพู่สิบห้าผล มีส้มยี่สิบห้าผล ตะกร้าใบนี้มีชมพู่และส้ม รวมกันกี่ผล ดังนั้นจากโจทย์แล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบคะ
บวกค่ะ บวกครับครับ
บวกเพราะอะไร
ว่า
ขอเหตุผลหน่อยว่าเป็นเป็นบวกเพราะอะไรเอ่ย
เพราะอะไร
รวมกันครับ
พ่อครูให้นับว่ามีกี่ลูกคะ
รวมกันครับ
อ่าใช่
รวมกันค่ะ
จากโจทย์สิ่งที่ถามหาเลยคือเขาถามหาว่าชมพู่และส้มรวมกันได้กี่ผลคำว่ารวมกันเนี่ยแหละค่ะคือความหมายของคำอ่าของเครื่องหมายบวกนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เอามาบวกกันนะเอามาบวกกัน
ค่ะ
อันแรกเราจะเขียนว่าอะไรดีแสดงวิธีทำเราจะเขียนว่าอะไรดี จากโจทย์กำหนดให้อะไรมาบ้างคะ โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้าง
สิบห้าค่ะ
อัน
อ่ะก่อนที่เราจะเขียนสิบห้า
ห้า ห้ากับยี่สิบห้าค่ะ
ก่อนที่เราจะเขียนสิบห้ากับยี่สิบห้าเราจะต้อง เขียนโจทย์ลงไปด้วยนะคะสิบห้าคืออะไร
เขียนตะกร้า
สิบห้า
คือชมพู่ใช่ปะ ใช่ปะ ก็ต้องเขียนตะกร้าผลไม้ใบหนึ่ง ห้า ใส่ ทอด แล้วก็
อ่ะตัวนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะสิ่งที่โจทย์ให้มา
หก
ตะกร้าผลไม้ใบหนึ่งมีชมพู่
เนี่ย
เท่าไหร่เอ่ย
สิบห้า
อ่าสิบห้า แล้วอย่าลืม
ให้
คำว่าผลด้วยนะคะหน่วยของมันคือผล
ด้วยที่หลบ เนี่ย ตะกร้าผลไม้ใบหนึ่งเนี่ยต้องเขียนนะ
แล้วเขากำหนดอะไรให้อีก ตะกร้าผลไม้ ใบหนึ่งมีชมพู่สิบห้าผล อันที่สองคือ
อุ้ยจะไข่
มี
ส้มค่ะ
อ่ามีส้ม
โดนแม่
มีส้มอยู่เท่าไหร่
ยี่สิบห้าผลค่ะ
อ่ายี่สิบห้าผล
มาคลิกอ่ะ มันชัด
นักเรียนเขียนตัวเลขให้ตรงกันนะ สิบห้ากับยี่สิบห้าจะต้องตรงกันนะคะแล้วอย่าลืมนักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกให้ด้วย ใส่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ อ่ะสิ่งที่โจทย์ถามหาคือ สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามหาคือตะกร้าใบนี้มีชมพู่และส้ม รวมกัน นักเรียนเอามาบวกกันได้เลยค่ะจากโจทย์ ห้าบวกห้าเป็น เป็นเท่าไหร่
ค่ะสิบค่ะ
อ่าเป็นสิบ
สิบครับ
เป็นสิบใส่อะไรทดอะไรคะ
สิบค่ะ ใส่ศูนย์ค่ะ
หนึ่งไปศูนย์ทดหนึ่ง
ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง
ศูนย์
ค่ะ
ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง
สี่ศูนย์จุดหนึ่ง
คราวนี้หนึ่งบวกสองเป็น
เป็นสาม
เป็นสาม
ค่ะสาม
ค่ะ
ทด
ค่ะ
บวกทดอีกหนึ่งเป็น
เดี๋ยวตามคุณครูไปด้วย
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
สี่
สี่ครับ
สี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ
สี่สิบค่ะ
อ่า สี่สิบ
เดี๋ยวแล้ว
สี่สิบ
ภาพที่สอง
ผลด้วย
ผลด้วย
อย่าลืมคำว่าผลด้วยนะ อันนี้เวลาตอบนะให้เอาบรรทัดนี้มาตอบได้เลยนะคะแต่ว่าให้เขียนเป็นเลขไทย
อืม และส้ม ดูหลายๆตัวลูกละมู งั้นละมูจะไม่ทันลูก ปรากฏด้วย ผสมดูส้ม
รวมกับ รวมกัน
กด ดูหลายๆตัว
นักเรียนอย่าลืมเขียนเครื่องหมายบวกด้วยนะ
ไปสมัครให้ตรงกัน
เอาครูบอกว่าไงจะเขียนเรื่องเรื่องเหมือนเรื่อง
อ่ะเครื่องหมายบวกระหว่างตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ ข้างๆ
เพราะว่าถ้าครูเขียนแล้ว
เขียนข้างบน
พอครูเลื่อนเนี่ยมันก็จะมันก็จะเลื่อนด้วย
เขียนตรงกลางระหว่างสองตัวเลข
อ่ะเครื่องหมายบวกนะ
ตรงนี้
วันนี้วันศุกร์
อย่างนี้ลูก
อย่าไปออกคำหนึ่ง
กลาง
ไปไหนอ่ะ อย่าพูดถึงหวยนี่
อ๋อ
ซื้อขนมมาฝาก
นึก
ซื้อขนมมาฝากอะไร
ตรงนี้เขียน
ฝากอะไร
ตะกร้าใบนี้
ตังเปิดตังได้เปิดไหมค์เปล่า
นี่
เสร็จแล้วค่ะ
ตัวใหญ่
เสร็จแล้วค่ะ
ตัว
เดี๋ยวรอเพื่อนหน่อยเพื่อนยังไม่เสร็จเลย
ค่ะ
ใครที่พอทำได้นักเรียนทำข้อที่สองได้เลยนะข้อที่สองจะคล้ายๆกันแต่ว่า ข้อที่สองเนี่ยถามว่ากล่องใบหนึ่งมีตะปูอยู่แปดสิบตัว ช่างไม้ใช้ตะปูไปสี่สิบห้าตัวหรือเหลือตะปูกี่ตัวแสดงว่ามีทั้งหมด แปดสิบละแต่ถูกใช้ไปสี่สิบห้าเป็นบวกหรือเป็นลบคะ
ลบครับ
อ่าเป็นลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนได้เลยแต่แค่เปลี่ยนเครื่องหมาย โจทย์กำหนดกล่องใบหนึ่งมีตะปูแปดสิบตัวบรรทัดแรก บรรทัดที่สอง
เขียนตาม
ช่างไม้ใช้ไปแล้วใช้ตะปูไปสี่สิบห้าตัว
ไม่ต้องตรงก็ได้
แล้วก็ลบได้เลยค่ะ
คือสี่สิบเลขเลย
คำตอบไม่ตรง เป็นมาด้วยนะ
ไม่รู้ว่า
ปิดไมค์ให้หมด
ยัง
นักเรียน เรียนตามภาพเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไม่ทัน
คุณครูขาข้อที่ ข้อที่สองก็ทำเหมือนข้อแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่แค่เป็น เป็นอะไรเอ่ย จากบวกเป็น
ลบค่ะ
อ่าเป็นลบ นักเรียนข้อที่หนึ่งเสร็จหรือยังเอ่ยมีใครยังไม่เสร็จไหม
ไม่มีค่ะ
ยังครับ
อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนใครที่ทำข้อสองได้ทำไปก่อนเลยค่ะ
ยังครับ
โอเคทำเลย
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จข้อหนึ่งแล้วครับ
เสร็จข้อหนึ่งแล้วค่ะ
พุทธิพัฒน์เสร็จหรือยัง
ต่อเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำต่อไปเรื่อย
อ่ะมาดูข้อที่สอง
คุณครูครับ ข้อหนึ่งผมเสร็จแล้วครับ
โอเค อ่ะมาดูข้อที่สองค่ะ กล่องใบหนึ่งมีตะปูอยู่แปดสิบตัว ช่างไม้ใช้ตะปูไปสี่สิบห้าตัว เหลือตะปูกี่ตัว ข้อนี้จะต้องเป็น ลบนะคะ
คุณครูค่ะหนูขอไม่ลอกคุณครูได้ไหมคะเพราะหนู เขียน ช่างไม้แล้วค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าหนูทำได้หนูทำไปเลย แต่ว่า คำตอบต้องได้เท่าครูนะ อ่ะ กล่องใบหนึ่งมีตะปูอยู่แปดสิบตัว เป็นแบบนี้ ต่อมา ช่างไม้ใช้ตะปูไป สี่สิบห้าตัว นักเรียนเขียนตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามหาคือจะเหลือตะปู เหลือตะปูอีกกี่ตัวนะคะ ให้เอาโจทย์ตรงนั้นลงมาได้เลย
สามสิบห้าครับสามสิบห้าตัวครับ
ใช่เหรอ ใช่ไหมคำตอบถูกไหม
ใช่ ห้าสิบห้าค่ะ
อ้าวอ้าว ทำไมมีหลายคำตอบจัง อ่ะข้อนี้เอามาทำอะไร บวกหรือลบคะ
ลบค่ะ
อ่าเอามาลบ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเขียนเครื่องหมายลบด้วย โอ้ยทำไมครูลากให้ดู อ่ะเครื่องหมายลบนะคะ อ่ะลบได้เท่าไหร่ ห้าอ่ะศูนย์ลบห้าไม่ได้นะคะศูนย์ลบห้าไม่ได้
อัน
เราทำยังไง
ยืมแปดมาเป็น
ศูนย์ลบห้าไม่ได้อ่ะยืมแปดมาหนึ่งยืมแปดมาหนึ่งแปดเหลือเจ็ดนะคะตรงนี้เป็นสิบ
แปดมาหนึ่ง
สิบลบห้าเหลือ
ห้าค่ะ
เหลือเท่าไหร่
สิบลบห้าเหลือ
ห้า
เหลือห้านะเหลือห้า อ่ะอันนี้ยืมไปหนึ่งเจ็ด เจ็ดลบสี่เหลือ
เหลือสามครับ
อ่าเหลือสาม คำตอบข้อนี้คือสามสิบห้านะคะ ดังนั้น เอาคำตอบมาเขียนได้เลย
หนูเขียนแล้วค่ะ
คำตอบจะต้องตอบเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ
คุณครูคะหนูขออนุญาตระบายสีเลยนะคะเพราะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
อ่าถ้าทำเสร็จแล้วระบายสีได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ได้ ตอนนี้เลยเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ นักเรียนเก้าโมงสี่สิบแล้ว คนที่ยังทำไม่เสร็จให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้นะ แคปเป็นไหมเอ่ย
คุณครูค่ะข้อหนึ่งหนูยังไม่เสร็จ
อ่านักเรียน
ครูค่ะ ระบายสีนะคะ
ค่ะทำเสร็จแล้วระบายสีได้เลย นักเรียนออกจากห้องเรียนได้เลยนะคะ เพราะว่าจบคาบเรียนแล้ว
คุณครูค่ะคุณครูค่ะสวัสดี
คาบต่อไปวิชาภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ ครูคะสวั
สวัสดีค่ะ
สดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ ดีค่ะ คุณครูค่ะข้อหนึ่งหนูยังทำทำไม่เสร็จ
อ่ะ นักเรียน เดี๋ยวถึงเวลามันระบบมันจะตัดไปเองนะคะ
ค่ะ